นี่ นี่แฮม ตุ่มๆเลยเจ้าดู อุ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยดอกตูมงาม โอ้ยนี่บานกับบานงามนะเจ้าเนี่ย โอ้ยดอกจีพี่น้องเอ้ยนี่มาสะอ้อนหอมนี่หอมเดียวอยู่นะเจ้า จุ่มๆก็งอกดงนะเจ้า ดอกเดียว ดอก ว้าวพี่น้อง พอ ยายไปพูดเลยเจ้ามันสองนู่นก็มีเจ้า โอ้ยเห็ดแดงเป็นมูเลยเดี๋ยวจะใส่ถุงได้แบบนี้นะ นะเดี๋ยว อุ้ย ดู นี่ตอนเช้าเจ้า เข้าป่าหาเห็ดเจ้าเจออย่างบ่าวไทยบ้าน
โอ้เกือบเปื่อยเลย
นี่
พึ่งคาไล
พึ่งคาไลนะ
อืม
อ่า วันนี้มากับบ่าวไทยบ้านนะเจ้าเนาะ
สวัสดีครับ
อ่าแล้วก็น้องเมียเจ้า
สวัสดีค่ะ
มากันสามคนเจ้า
นี่
ไป ขึ้นมาถึงยอดดอยละนะ จะได้เกานี่รุ่นด้วยกันนะเจ้าว่าเราหมานหรือเปล่านะเจ้า ดอกแรกเฮาดอกงามๆเลย หนาๆเลยเจ้าอีกดอกนึง นี่อีกดอกนึงก็ใกล้กันเจ้าอันนี้สีม่วง ดอกนั้นบ่ได้เจ้าเป็นระนี่ใกล้กันเจ้าอันนี้ก็ใช่นะ ดอกเจียมงามเลย แต่ดอกนี้ได้ก่อนละ เท่าแต่แข็งเนี่ยเจ้า อู้ดอกงามอยู่นะเจ้า กำลังปุ๊กๆเลย อืมโอ้ยตายตาย เห็ดนาเขียวเจ้าดอกงามๆเลย เห็ดแดงเจ้า ดอกนึง ดอกนึง อืม แดงก่อใหญ่เจ้าดอกนี้ บานกับบานงานไปได้นี่พี่น้องนะ นี่อีกดอกนึง โอ้ยดอกนี้กำลังสวยเลยแหละเจ้า ดอกนึง
ได้เห็นยังไง
เจอเห็ดนาแลเจ้า
อ่าแหล่ก็มีอยู่ครับผม
เฮ้ยสองดอกเลยนะ เจอกับเจอตอนบานเจ้าเห็ดระโงกสองดอกเลย ดอกบาน บานงามอยู่นะเจ้าอันนี้ นี่ดอกดอกดอกนี้ละ
โอ้
บอก
โอ้
โอ้ยแมง
เสียดายได้ก่อน
ขามันเปื่อยฝนพี่
เอ้ยเสียดาย เดี๋ยวดิ ไม่ได้เปื่อย โอ้ยดอกนี้ได้ล่ะ โอ้ยดอกนี้ก็บ่ได้เจ้าเท่าลำ เห็ดแดงก้อนเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ละโงก ป๊าด ดอกนี้ ดอกเดียว ขานี่ เกือบซอกเลยเจ้า ดอกบานกินได้อยู่เด้อ โอ้โหไปอีกสองดอก เดี๋ยว ดอกนี้แปลว่าเปื่อยให้ปล่อยกันเจ้าปล่อยเชื่อ สามดอกอุ้ยดอกงามมาก สามดอกงามๆเนาะกำลังจุ่มเลยเจ้าไอ้พึ่ง พึ่งข้าวนี่แหละ แกงมันหวานนี่ ดอกนี้ ฮะเจอเห็ดอะไร
โอ้บานเต็มเลย
โอ้ยพอแล้วเจ้า อุ้ยนี่ดอกนี้
แดงเลือดเลย
สวยๆแดงเลือด แกงหวานนั่นน่ะ อุ้ยข้างหน้าเนี่ย เนี่ย
โอ้ยเผา
นี่นี่นี่ดอกนี้งาม
พี่ โอ้
อุ้ยหันสอง อุ้ยอุ้ยติดตูมก็มี
โอ้ตุ้มตุ้มเต็มป่าเลยพี่
พี่น้องเห็ดแดงเจ้า แดงจึงครึ่งนี่ นี่แฮม ตุ่มๆเลยเจ้าดู อุ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย อุ้ย เก็บกันเจ้าดอกตูมงาม นี่ดอกนี้ติดทางไหม ไปดอกนี้ โอ้ยนี่บ้านกับบ้านงามนะเจ้าเนี่ย ดูนี่อีกดอกนึง เอาดอกนี้ บานงาม โอ้ยดอกจีบดอกเลยอย่ามาสะอ้อนหอมนี่หอมเดียวอยู่นะเจ้า ดอกนี้แมงกิน ดอกนี้ โอ้ยเห็นดอกนึง อืมหน่อย จุ่มจุ่ม อู้พี่น้อง หลายๆเจ้ามาหมานเห็ดแดงหมูนี่เนาะ ไป ได้อยู่ได้อยู่ อืม ตอนนี้กับบานงามเจ้า สามดอกนี่งามงามอุ้ยสิมีดอกจีด้วยเจ้า ดอกจูมมัน ก็มี แดงดอกนึงเจ้า เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง โอ้เห็ดพึ่งข้าวเจ้า โอ้ยทำไม อันนี้แกงหวานแกงลำแต่ว่าดอก ขาบ่ค่อยได้ละ เอาไปก่อนนะมาได้เปื่อยเจ้า โอ้ยพี่น้องเห็ดละโงกบานเจ้านี่เท่า ปลานี่บ่ได้มาสองวันบ่ได้นะ วันนั้นเพนก็ได้อยู่ตรงนี้นะเจ้าเห็ดละโงกนะเนี่ย วันนั้นเพนได้อยู่ตรงนี้สองดอก พอเน่า สอง นี่โผล่มานี่ บานกินได้ ว้าวคอหักบ่ได้แล้วเจ้าเปื่อย เป็นเชื่อเป็นเชื่อ พอละจมเปื่อยเจ้า โอ้ยเห็ดแดงเจ้าอุ้ยดอกจีดอกตูมงามงามนี่ นี่ดอกปุ่น อันอีกดอกหนึ่งดอกนี้ ดอกสวยๆเลย อีกดอกนึงใกล้กันนะเจ้า โอ้ยเห็ดละโงกเจ้า ดอกตูมเจ้าดอกนึงมาอยู่นี่เนาะนี่ดอกละโงกดงนะเจ้า เห็ดแดงเจ้า ดอกบาน พุด โอ้ยเป็นน้องเนอะว่าดอกบานเป็นจะไดมันเละหรือเปล่านะเจ้า โห เอาก่อนเด้อ ว่าทันได้เปื่อยอีกดอกนึงใกล้ๆกันเจ้า เจอกันตอนบาน ดอกนึง โอ้ยเจอก็เจอตอนบานพี่น้องเอ้ยแฟง เสียดายเห็ด เอาก่อนมันหายากไปนี่ขึ้นมาสูงมากเลย อืม เมื่อไรเปื่อยแต่แต่นะอันนี้นะ ปล่อย ให้เชื่อก่อน ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ดอกนี้ โอ้ยเกือบเท่าหมดเลยอะ นี่อีกดอกนี้ ดอกนี้กำลังจีโอ้ต้องแบบนี้กันเนาะเฮา กี่ดอกเนาะพี่น้องเลย สามสี่ดอก โอ้ดอกนี้ดอกน้อยจริงนะแต่ว่าแมงกินแล้วเจ้า โอ้ ไปใหญ่ ระวังกันเด้อ สามดอกสี่ดอก ตะกร้าวางไว้ข้างนอกมันเจ้า โอ้ยนี่สี่เลยอะเจ้า ได้ได้ได้ อีกดอกนึง โอ้ เท่าทำแล้วเห็นแล้วงอก ฝั่งนี้มันหกนะเจ้า นั่นแหละเจ้า โอ้ยดอกนี้นะ งามเลย โอ้เสียดายเนาะให้ดอกเท่าไปเลย เฮ้ย นี่เขาฮักป้าดจ้ะโอ้ น้องเอ้ย ทำไมทำไมเฮงบอกมา พี่น้องป้า โอ้ยไป ลองดูฝั่งนี้ก่อน โอ้ยใจจะไวทำไมไปเจอตอนตุ้ม นั่น ไปถึงนู่นเลยเจ้านี่ไม่เหลืออยู่เจ้า โอ้ยดอกจุ๋ม ดูแล้ว นี่ก็กำลังงามได้อยู่ นี่ดอกจีมัน นี่นี่เห็ดระโงก อีกดอกนึงคล้ายๆกันเจ้า โอ้ ดอกนี้ ดอกเดียว ดอก ฮึ นี่สองดอกอุ้ยดอกไหนสะออนความตุ่มมันเนาะ อีกดอกนึง นี่เห็ดแดงเจ้า โอ้ ตรงนี้ อืมนี่ดอกจีเจ้า อยู่ในดินเลย โอ้ยขา ยาว ละโงกบ้านเจ้า
โอ้ยบานหมดแล้ว
เสียดายบ้านเต็มป่าเลย
ฝั่งนี้มีเห็ดละโงก
ดอก
นี่ดอกนี้กำลังบาน
เนาะ
มีตัวไข่ไหมพี่
เจอเห็ดก่อแดงเจ้า บาน บานก็บานงามก็เนื้อพอกันเด้อเจ้า โอ้ดอกเปื่อยเจ้า เปื่อยละปล่อยเชื่อเจ้า
นี่คือนี่ไง
ตอนนี้บานเจ้า เปื่อยเนาะ เออเอาขาก็ได้เจ้า
เปื่อย
เหรอ อันนี้ดอกตู ละโงกดอกนึง บานแต่กระบานงามอยู่เจ้าบานเยอะไหม อืมบาน บานก็บานงามดูขา เห็ดขายาวมาก หาขาก่อนเด้อ อีกดอกนึง
ไม่ป่าเห็ดละโงก ไม่น่า
ใหญ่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 ว้ายว้ายว้าย ตูมเจ้า อืม เฮ้ย บ้า บ้านเนี่ยบดันเข้านะเจ้าเนี่ย อืม เฮ้ย โอ้หลายแล้วเจ้า เห็ดยังแน่เจ้า เห็ดแดงโอ้ดอกนี้ งามเจ้า นี่ดู งามงามถุง
ถอดเสื้อใส่
ถอดเสื้อถอดเสื้อใส่ไปละ บาน อุ้ยบานกับบานงามเจ้า เห็ดพึ่งข้าว ใส่ไปละปองๆให้หนึ่งนอน โอ้ยเห็ดแดง เอาเลย แดงก็แดงงาม แดงแข็งนะเจ้า พึ่งข้าว โอ้ยได้กันละได้อยู่เอาแกงได้อยู่เจ้า อีกดอกหนึ่งโอ้พอพี่น้องดอกนี่ โอ้บ่ได้ดอกนี้ปล่อยเชื่อเจ้า อีกดอกนึงเห็ดพึ่งเข้าเจ้า นี่เห็ดพึ่ง พึ่งขาแข็ง นี่อีกดอกนึง เห็ดนี่บะโคมนะเจ้ามาตีให้พึ่งหอม ใต้สีน้ำตาลเนี่ยใกล้กันเจ้าเห็ดพึ่งก็ ดอกคือบ่ค่อยงามนะ โอ้ยนี่เป็นจุ่มเลยเจ้า เป็นโมอยู่เพ่เลยล่ะ นี่ โอ้ยมาแต่มาว่าวันนี้เจ้า ล้นตะกร้าทุกคน
นี่พี่น้อง ว้าว Oh my god มันเยอะจริงๆ นะ
เห็ดแดงเจ้า บ้านกับบ้านงามเลยนี่ นี่สองดอก เฮ้ยพี่พี่ เจียดูเจ้า นี่ สาม นู่นนู่นจีก็มีเจ้า นี่ สองดอกจู้มนี่ ว้าวพี่น้อง พอ ยายทุกคนเลยเจ้าหมดสองนู่นก็มีเจ้า โอ้ยเห็ดแดงเป็นมูเลยจะใส่ถุงได้แบบนี้นะ อืม ตัวงามงาม อืมตรงนี้เป็นรามเอาเจ้า โอ้ยเป็นไงบ้านกับบ้านงามโอ้ยนี่จุ่ม บาน
มันไม่มีอะไรใส่ดิประเด็น
นะเดี๋ยว อุ้ยแดงงามไม่นะ อีกนี่อีกป้าจะพี่น้องผมนี่ ดู เปิดพอเจ้า ได้ไปไหมหืม นี่อีก สามสี่ดอก อืม ป้าโทมนี่นี่ นี่นี่อีกเปิดไปเลยเจ้า สองก็ไม่เจ้าตรงนี้ จะค่อยเปิดพอนะเจ้า อ่ะ ดอก อุ้ยดอกงาม สีเจ้า เก็บก่อนเนาะเดี๋ยวเขาไปหาที่ใส่นะเจ้า ฟางนี่เลย โอ้ย ยืนงงในดงเห็ด <laughs> นั่นนั่นตรงหน้าตรงเนี้ยน่ะก็เต็มเลยแดงก็จ้ะนี่ยาวถึงเพศเลยเจ้าดำ
ขึ้นลา
ก่อยเปิดไปเจ้าอยู่ใต้ใบไม้ นี่
นุ่ม
โอ้นี่ก็กินน้ำอยู่นะเจ้า ดอกใหญ่ๆเห็ดกอเลยเจ้า ตอนนี้ปล่อยเชื่อ
ไม่ได้
ก็ ก็เป็นจุดเป็นจุด นี่ก็ของอ่ะก่อนมาบ้านเจ้าเนาะเดี๋ยวมาดูผลงานรวมๆก่อนนะเจ้าเนาะ มันจะบ่มีตะกร้าจะใส่
กล่องอาญาเลยเห็ดแดง
นี่นี่บ่าวไทยบ้านเจ้านี่
เอากระตาได้ก่อน นี่ของผมเบาที่บ้าน
เจ้า อันนี้ของแพงนะก็ล้นเจ้าล้น
ของน้องแพง
ล้นมาก
หลายอย่างหลายแนว
นะทอดได้กองเจ้า นี่
อันนี้
นี่ของน้องเนียเจ้า
กระตาน้อยครับผม
เอากระตะกร้าหน่อย
ตะกร้าน้อยสู้ชีวิต
อ่ะนี่กองมันแข็งเจ้าเดี๋ยวเขาจะใส่ถุงใหญ่เนาะเดี๋ยวเขาจะเอาใส่ถุงใหญ่เลยครับใส่ถุงใหญ่ไปนะ
โอ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้องครับผม
หมาน อ่าเถอะประมาณเฮ็ดกัวแดงตอนท้ายนะเจ้าเนาะเป็นพุ่มแบบใหญ่เลยเจ้านะอ่ะเอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพนก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าก็ขอบคุณทุกการรับชมแพนจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะพิกัดเราอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าเนาะหมานมากนะมากับน้องเนียน้องเนียเป็นคนพามาเนอะ
เยอะมาก
เออ
มันมันเอากลับจังใดแล้วบ่เนี่ย
หมานมาก
<laughs>
<laughs> อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ